สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำสายบัวผัดปลาทู พร้อมกันแล้วเตรียมกระดาษกับปากกามาจดสูตรกันเลยค่ะ วอร์มกระทะให้ร้อนแล้วใส่น้ำมันพืชค่ะ ใส่กระเทียมจีนกลีบใหญ่ สำหรับวันนี้เราใช้วิธีการทุบบุบนะคะ ผัดกระเทียมจีนกับน้ำมันเจียวให้หอมเลยนะคะ ใส่สายบัว ผัดให้สายบัวสุกประมาณ 30% นะคะ เราจะเริ่มปรุงรสด้วยเต้าเจี้ยวค่ะ ใส่น้ำมันหอย ซอสปรุงรสฝาเขียว น้ำปลา น้ำตาลทราย ผัดให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะ จากนั้นผัดให้นิ่มเลยค่ะ ผัดให้สายบัวนิ่มเลยนะคะ ทุกอย่างเข้ากันดีแล้วใส่เนื้อปลาทูนึ่งลงไปค่ะ แล้วผัดให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันว่าเสร็จพิธีค่ะ ชอบคลิปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปถัดๆไป เตรียมจานมาพร้อมตักเสิร์ฟเลยค่ะ สายบัวผัดปลาทู พร้อมตั้งโต๊ะรับประทานกันแล้วค่ะ อย่าลืมเอาไปทำตามกันนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ